สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับกระต่ายนะคะ ก็วันนี้จะพามาดูรถนะคะ เป็นกระบะ 4 ประตู EXTENDER นะคะ ก็ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นรองท็อปค่ะ กระต่ายจะส่งมอบเมื่อตอนบ่ายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวรองท็อปนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะสำหรับ 4 ประตู EXTENDER นะคะ ต่างจากตัวท็อปยังไงนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่ตาไฟนะคะ แต่ว่าจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ แต่โฉมหน้านะคะ บอดี้เหมือนกันหมดเลย นี่นะคะ ลายล้อแม็ก เดี๋ยวเรามาดูกัน ลายล้อแม็กนะคะ ก็จะต่างจากตัวท็อปเช่นกันนะคะ ตัวท็อปนะคะจะเป็น two-tone นะคะ คนละลายนะคะ จะเป็นแฉกนะคะ เยอะกว่านี้ แต่ตัวรองท็อปนะคะ จะเป็นแม็กโครเมียมนะคะ ก้านใหญ่นะคะ ล้อก็จะเล็กกว่านะคะ นี่ค่ะ แม็กตัวนี้เป็นแม็ก 16 นะคะ ตัวท็อปจะเป็นแม็ก 18 ด้านข้างนะคะ ที่ กระจกนะคะ ก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะคะ นี่ ด้านท้ายนะคะ อันนี้เป็นด้านท้ายของตัว EXTENDER นะคะ รูปทรงรูปลักษณ์นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีโลโก้ EXTENDER ให้นะคะ แล้วก็โลโก้ MG อยู่ ด้านล่างของใต้มือเปิดนะคะ และใต้มือเปิดนะคะ จะมีกล้องถอยหลังให้นะคะสำหรับบอกระยะถอยหลัง ของตัวรถ ดึงก็เปิดตัวนี้นะคะ แล้วก็ดันออกมา มีโลโก้นะคะของประเทศอังกฤษนะคะ Bit Dynamic นะคะด้วย นี่มาชมรอบๆคันกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้าง ภายในนะคะของเบาะผู้นั่งนะคะ ต้องเบิกกับเหลียง เบิกกับเหลียง พี่อัดคลิปแป๊บนึง <laughs> เบาะนะคะก็จะเป็นทรงนี้เลย เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเรายังไม่ได้ ถอด ตัวเบาะให้ลูกค้านะคะ ต้อง ถามลูกค้าว่าอยากจะให้เราถอดตัวถุงพลาสติกให้เลยไหม นะคะ ก่อนออกนะคะ หรือว่าจะใส่แบบนี้ไปก่อนนะคะ ตรงนี้แจ้งได้ ตรงนี้เป็นรถที่เราเตรียมจะส่งมอบบ่ายโมงนี้นะคะ เราก็จะมีพรมให้แล้ว1ชั้นนะคะ แต่เราก็จะปูพรมกระดุมให้ลูกค้าอีก1ชั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ลด ฝุ่นลดอะไรให้ลูกค้า แต่ว่าพรมของ MG นะคะ เราก็ปูให้ข้างล่างอีกชั้นหนึ่งเผื่อลูกค้าอยากจะถอดตัวพรมกระดุมนะคะ ออกไปซักทำความสะอาดได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น บุหนังนะคะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายขาวนะคะ เก็บงานได้อย่างสวยงามนะคะ รุ่นนี้ เป็นกระบะที่มีความพรีเมียมนะคะในตัว ถึงจะเป็นรุ่นรองท็อปก็ตามนะคะ หน้าจอของเราก็จะมีขนาดหน้าจอ 10 นิ้วนะคะ เป็นระบบสัมผัส การใช้งานนะคะก็มีปุ่มนะคะ แล้วก็ ตัว อักษรนะคะ ทุกอย่างนะคะ แจ้งรายละเอียดในการใช้งานได้ดีค่ะ เกียร์ของเรานะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ ค่ะ แล้วก็เล่นเกียร์เองได้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาได้ ที่พักแขนนะคะ ก็จะเป็นหนังนะคะ เย็บด้วยด้ายแดงนะคะ เก็บงานอย่างดีค่ะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเก๊ะ หน้ารถนะคะ อันนี้จะเป็น คู่มือการใช้งานรถนะคะ ก็จะอยู่ในรถเราก็จะเตรียมไว้ให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็ดีไซน์เป็นโครเมียมนะคะ ให้ดูมีเอกลักษณ์นะคะ ดูไม่กลมกลืนแล้วก็รถเราก็จะได้ไม่ทึบด้วยค่ะ หลังคานะคะ ก็เล่นเป็นสีเทา สีเทาครีมนะคะ ก็จะได้เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็เราก็ ปูพรมให้นะคะ นี่ปูพรมให้นะคะ เต็มคันเลยนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนส่งมอบ เบาะของเรานะคะ ก็มีช่องเก็บเอกสารนะคะ ด้านหลัง ผู้นั่งด้านหน้านะคะ ทั้งคู่เลย ส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะ ในราคา 819,000 บาทนะคะ รุ่นนี้มีส่วนลดให้ 180,000 บาทนะคะ ก็จะเหลือ 639,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักกระต่ายเข้ามาได้ นี่ค่ะ ก็ในราคานี้นะคะ ก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยค่ะ ผู้นั่งด้านหลัง ก็จะได้สบายขึ้นนะคะ ไม่ร้อน รถของเรานะคะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ สังเกตนะคะตัว ช่วงขานะคะ ห่างจากผู้นั่งด้านหน้าเยอะมากค่ะ ผู้โดยสารตอนหลังคือนั่งได้สะดวกสบายมากๆเลย เบาะนะคะ อย่างที่บอกลายจะเป็นลายนี้ ถึงจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ลายของเราสวยงามนะคะ มี ISOFIX นะคะสำหรับยึด เบาะของ ลูกค้าที่มีเด็กนะคะมาด้วย แล้วคอนโซลกลางนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ที่พักแขน อยู่นี่ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ สายเข็มขัดนะคะ ยึดได้3จุด ด้านหลังยึดได้3จุดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีไฟด้านบนนะคะของ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แล้วก็ ตอนหน้านะคะจะเป็นแบบนี้ ค่ะ ส่วนแผงประตูนะคะ วันนี้กระต่ายก็จะไปช้าๆนิดนึงนะคะ ก็แผงประตูนะคะ ก็จะเล่นลายเป็นลายโครเมียมนะคะ ที่แผงประตูด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มดีไซน์ของช่วงประตูนะคะ ฟิล์มพอดีเราเพิ่งติดให้ลูกค้านะคะ ก็จะยังกดขึ้นลงไม่ได้นะคะ รอประมาณ 5-7 วัน ตรงนี้นะคะ ฟิล์มเราติดอยู่ที่ 40-60 นะคะ เดี๋ยวกระต่ายจะลองขึ้นไปดู ความทึบนะคะ ในเวลาปิดประตูให้ เนี่ยค่ะ อันนี้มองจากข้างในออกไปข้างนอกนะคะ คือ จะสว่างมากเลย อันนี้ด้านข้างขนาดอยู่ในห้องส่งมอบรถนะคะ แล้วก็ด้านหลัง เห็นชัดไหมคะ ตัวเส้นๆนะคะ คือตัวไล่ฝ้านะคะ นี่ค่ะ ภายในรถนะคะ มีความกว้างนะคะ นั่งแล้วไม่อึดอัดเลยค่ะ นี่ค่ะ มองจากด้านในออกข้างนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปมองจากข้างนอกนะคะ เข้ามาด้านในกัน ก็ทีนี้นะคะ เดี๋ยวแต่แจ้งนิดนึงว่าของเราอะค่ะ จะเป็น ที่เปิดนะคะ แบบไม่มีตัวล็อกนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีตัวล็อกเลย จะล็อกจากผู้ขับขี่นะคะ ทั้งหมดทุกกรเลยนะคะ ของประตู MG นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดประตูค่ะ เราก็ดึงประตูล็อกแรกคือปลดล็อกนะคะ แล้วก็ล็อกที่2นะคะ เราก็สามารถเปิดประตูได้นะคะ แต่ว่าทีนี้ทั้งนี้ทั้งใดนะคะ ถ้าลูกค้ามีเด็กเล็กนะคะ เราก็จะมีแนะนำให้ลูกค้าค่ะ จะมีล็อกเด็กอยู่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ มีเด็กนะคะ นี่รูปเด็กนะคะ เวลาเราใช้นะคะ ไม่อยากให้เด็กเปิดประตูเพื่อ save ความปลอดภัยนะคะ ลูกค้าต้อง ล็อกเด็กตัวนี้ไว้นะคะ จะเปิดจากข้างในนี้ไม่ได้นะคะ ต่อให้ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกเนาะ จะเปิดได้แต่ข้างนอกอย่างเดียวนะคะ ตัวล็อกเด็กนี้สำคัญนะคะสำหรับ ลูกค้าที่มีเด็กก็คือควรเปิดใช้ แต่ถ้าไม่ใช้ก็ปลดล็อกปกตินะคะ เรามีลูกศรแจ้งนะคะ ในการใช้งานด้วย ตรงนี้ก่อนออกไปนะคะ เราก็ได้ มีการ สอนลูกค้าก่อนออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ อันนี้ 40-60 นะคะ ตะกี้เราคุยเรื่องฟิล์มเนาะ ว่าถ้ามองจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะคะ จะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ก็อาจจะเห็นลางๆบางๆเนาะสำหรับ 40-60 สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ รู้สึกว่าไม่ชอบฟิล์มที่มืดมากนะคะ แต่ก็ไม่ชอบความร้อนมากนะคะ ก็ หลักๆส่วนใหญ่ลูกค้าออกไปก็ประมาณ 40-60 เนี่ยค่ะ ถ้ามองในมุมมืดๆหน่อยก็จะเห็นลางๆ มองจากข้างนอกนะคะ เข้าข้างในจะมองเห็นลางๆบางๆเท่านั้น แต่ถ้ามองจากข้างในเลยอะค่ะ ก็จะเห็นว่า ฟิล์มจะสว่างมาก นั่งข้างในคือสว่างสว่างในนะคะ แต่ว่าข้างนอกก็ยังดูทึบอยู่ แต่ถ้าเข้าไปเพ่งจริงๆ ก็จะเห็นลางๆแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูอีก อันนี้มองจากมุมขวานะคะ ด้านคนขับ มุมขวาด้านคนขับนะคะ ที่แผงประตูของเรานะคะ จะมีอะไรบ้าง ก็ของ MG นะคะ ที่ปรับกระจกนะคะ จะอยู่ด้านซ้าย เอ้ย จะอยู่ด้าน ขวาของประตูนะคะ อันนี้คือปรับกระจกซ้ายขวานะคะ เป็นปรับออโต้ อันนี้ก็พับกระจกเข้ามาได้นะคะ เป็นออโต้ค่ะ แล้วก็ ข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ข้างประตูเลยนะคะ ข้างประตูข้างลำโพงเลยนะคะ ปกติแล้วถ้ารถคันอื่นๆที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ รุ่นอื่นเขาก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้เนาะ แต่ของเราไม่ใช่นะคะ ก็จะอยู่ด้านข้าง แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นฝาเปิดกระโปรงหน้านะคะ ที่มีให้ แล้วก็จะมีเก๊ะนะคะ ใส่ของใส่เหรียญนะคะ นามบัตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็กัน หน้าเชิดนะคะ ของเรามีบันไดข้างอยู่แล้วนะคะ ก่อนขึ้นรถนะคะ มีบันไดข้างนะคะ ให้ นะคะ ตัวนี้นะคะของเราเป็นกุญแจไข กุญแจจะเป็นแบบนี้ กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจไขเสียบแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ push start นะคะ เพราะว่าเป็นตัวรองท็อป ตัวท็อปจะเป็น push start นะคะ นี่เป็นกุญแจแบบนี้แล้วก็เวลาพับนะคะ กดปุ่มนี้นะคะ กดปุ่มนี้แล้วก็พับลงนะคะ แบบนี้เลย ใช้งานง่ายค่ะตัวนี้ แล้วก็ห้ามหายด้วยนะคะ ทำแพงนะคะ กุญแจ 4-5 พันนะคะ แล้วเราก็จะมี สำรองให้ลูกค้านะคะด้วย ขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวของหน้าปัดนะคะ เรือนไมล์จะเป็นแบบนี้ สำหรับตัวรองท็อปเนาะ เรือนไมล์จะเป็นแบบนี้ หน้าจอกลางจะเป็นขนาด 10 นิ้วสัมผัส มีปุ่มติ๊กต็อกนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แอร์นะคะ อยู่มุมนี้ค่ะ อยู่ตรงคอนโซลกลางเลยนะคะ ปรับอุณหภูมิแอร์ พัดลมแอร์นะคะ ปรับขึ้นบนลงล่างนะคะ หรือลงล่างอย่างเดียวนะคะ คือลูกศรใช้งานง่ายค่ะ เปิดภายในรถนอกรถนะคะ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วก็มีปุ่มตัวการลื่นไถลนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ทางลาดชันนะคะ อันนี้ใช้งานไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสอนลูกค้าก่อนออก ตรงนี้ก็ช่องเสียบการ์ดปกติ ให้ดูดีไซน์ของตัวรถของ MG EXTENDER นะคะ ก่อนส่งมอบ นี่เลย ก็พวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็น ใช้งานได้เป็นปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นที่ว่าเปิดวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลื่อนไปซ้ายขวาค่ะ หาคลื่นนะคะได้ แล้วก็ตัวนี้ปิดเสียงนะคะ เราลองสักหน่อยเนาะ อยากเห็นหน้าปัด พวงมาลัยนะคะ ก็ปรับสูงต่ำได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเปิดเพลงบางที เปิดเพลงไว้เสียงดังเราอยากจะเบาเสียงนะคะ เราก็ปรับลดเสียงได้นะคะ ที่ตรงตัวนี้ หรือไม่นะคะ ก็ ลดเสียงที่นี่ได้เลย หน้าจอสัมผัสเห็นไหมคะ จะมีบอก นะคะ อันนี้เป็นคลื่นวิทยุเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ยินการพูด ก็หรือไม่นะคะ เรากดที่ปุ่มปิดเสียงตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย แค่นี้เสียงก็เงียบแล้ว หรือจะกด เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ เลื่อนไมค์นะคะ เวลาสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะมีแจ้งนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ ที่หน้าจอ มาดูกัน อันนี้ลมแอร์แรงมากเลย เราจะเบาลมแอร์ได้นะคะ ก็กดที่พัดลมแอร์ เห็นไหมคะ ที่พัดลมแอร์ ให้พัดลมมันเบาลงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้านะคะ สนใจ MG EXTENDER นะคะ ก็ทักกระต่ายเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็อาจจะพูดช้านิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่า เสียงก็ไม่ค่อยมีพูดแล้วแบบจะไอนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นไข้หวัดลงคอนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากโดนฝน ช่วงนี้หน้าฝนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อตรงไหน ตรงนี้แล้วกัน มีสาย USB นะคะ ให้ชาร์จด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ ได้2จุดเนาะ เห็นไหม ลูกเล่นของเรานะคะ ก็ค่อนข้าง เยอะอยู่นะคะสำหรับ MG ของเรา แล้วก็ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากด้วย ให้ดูตัวเก็บของคอนโซลกลางนะคะ เบรกมือนะคะ ตัวนี้ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ถ้าให้แนะนำ ข้างบน นี่ค่ะ ที่ใส่แว่นนะคะ ไฟนะคะ เปิดปิดไฟ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ เราก็จะมีกระจกให้นะคะ ด้วยนะคะ แล้วก็คนขับนะคะ ก็มีให้เช่นกันสองฝั่งเลยนะคะ นี่ ในระหว่างรอลูกค้านะคะ ตรงส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีที่ใส่ของนิดหน่อยนะคะสำหรับคอนโซลด้านหน้า นี่นะคะพวงมาลัยของเราที่เราแจ้งว่าปรับสูงต่ำได้ก็ดึงตรงนี้ ของ MG นะคะ ก็จะเป็นรถสไตล์ยุโรป รถสไตล์ยุโรปนะคะ ก้านนะคะ ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ เลี้ยวซ้ายขวาจะอยู่ด้านซ้าย ส่วนก้านที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็จะอยู่ด้านขวานะคะ อยู่มุมนี้ ก็จะต่างจากสไตล์รถญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจะสลับข้างกัน เนาะ เดี๋ยวมองจากข้างหลัง ด้านหน้าไปข้างหลัง นี่นะคะ กว้างเนาะ นี่เลยโชว์รูมของกระต่ายนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เล็ก แต่ว่าเราก็สามารถจอดรถได้นะคะ รถที่จอดรถเรานะคะ ก็ทำเป็น2ชั้นนะคะ เป็นออโต้เลื่อนขึ้นลง นะคะ ถ้าท่านใดมานะคะ ก็สามารถ แวะเข้ามาชมรถได้นะคะ หรือติดต่อที่กระต่ายได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเดี๋ยวลองปิดประตู นี่ อันนี้คืออยู่ในรถนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะมองจากมุมนะคะ ถ้าเรานั่งอยู่หน้ารถนะคะ แล้วก็มองไปผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ ผู้โดยสารด้านหน้าก็ไม่อึดอัดนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ปรับขยับมาด้านหน้ามากนะคะ ก็นั่งได้ปกติ เพื่อที่ แบบคือกระบะของเราอะค่ะ ค่อนข้างมีความกว้างเยอะมากอยู่แล้วนะคะ นี่เมื่อกี้เรา อย่างที่บอกไปนะคะ นี่ค่ะ มองจากข้างนอกข้างนอกเข้าข้างในเมื่อกี้ค่ะ มันก็ดูทึบเนาะ แต่ถ้ามองจากข้างในออกข้างนอกอย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็ มีความแบบสว่างนะคะ คันนั้นของเราก็ขายนะคะ สีแดง <laughs> คันนั้นเจ้านายขับอยู่นะคะ ก็สีแดงนะคะ เราก็ขายเหมือนกันนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ ก็ติดต่อที่กระต่ายได้เลยนะคะ โอเค ขออนุญาตปิดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ MG EXTENDER นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามแคมเปญที่กระต่ายได้เลยนะคะว่า มีส่วนลดของแถมอะไรให้บ้างนะคะ หลักๆนะคะ ตัวนี้ มีส่วนลดให้ 180,000 บาทนะคะ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น 1 นะคะ และพรบเลย ติดฟิล์มให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยนะคะว่าอยากติด 40 60 60 80 ก็คือชอบ ทึบ ชอบทึบชอบมืด ขับกลางวันเน้นกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยแจ้งกระต่ายได้เลยนะคะ ของแถมเรามีมากมายค่ะ ยังไงลูกค้าทักเข้ามาสอบถามได้เนาะ ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักกระต่ายเข้ามาได้เลย ที่ช่องทางแชทนะคะ หรือช่องทาง LINE นะคะ หรือเบอร์ติดต่อนะคะ 084-223-9422 นะคะ ติดต่อกระต่ายได้เลยนะคะ ยังไงนะคะ กระต่ายก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับลูกค้าเพจนะคะ ที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย